EP 7 คุณคือผู้จัดการโรงงานความสุข The Master Key เราไม่ได้เป็นทาสของอารมณ์ แต่เราคือผู้สร้างมันขึ้นมาเอง บทสรุปของการแฮกความสุขอยู่ที่นี่ครับ ตลอด 6 EP ที่ผ่านมา เราพูดถึงสารเคมีในสมองมากมาย แต่กุญแจดอกสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดคือคำว่า ความเชื่อหรือ belief วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่า placebo effect หรือยาหลอก สามารถทำให้ร่างกายเราดีขึ้นได้จริง แค่เราเชื่อว่าจะดีขึ้น เพราะทันทีที่คุณเชื่อ ร่างกายจะหลั่งสารเคมีเพื่อเริ่มกระบวนการรักษาตัวเอง ดังนั้น เวลาคุณดูแลตัวเอง กินดี นอนดี คิดดี โฟกัสดี มันไม่ใช่ความโลกสวยนะครับ แต่นี่คือการโปรแกรมโรงงานความสุขในหัวของคุณใหม่ คุณคือผู้จัดการ คุณเลือกว่าจะป้อนวัตถุดิบแบบไหนเข้าไปในโรงงาน อาหารดี ความหวังดี ความคิดดี โรงงานก็จะผลิตความสุขส่งคืนให้คุณ เริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ ขอให้คุณเป็น one man normal ที่มีความสุขที่สุดในแบบของคุณเอง ซีรีส์นี้เปลี่ยนความคิดคุณบ้างไหมครับ ถ้าคุณพร้อมจะเป็นผู้จัดการโรงงานความสุขของตัวเอง พิมพ์คำว่า I am the boss ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับ และถ้าอยากฟังแบบเดือดๆ เนื้อหาแน่นมากกว่าเดิม ติดตามต่อได้ที่พอดแคสต์ของ One Man Normal สวัสดีครับ